สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลิกเห่อกล้องแล้วนะคะ แต่ว่าพัสดุมันก็มาเยอะนะคะ ก็เลยต้องลงคลิปกันเนาะวันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุทั้งหมด2ซองนะคะ ถ้าใกล้ไปก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าแบบมันจะตกแล้วอะ <laughs> ถามว่ามันจะตกอะไรนี่ คือมันจะตกแล้วนะคะ ก็ถ้าหน้าใกล้ไปก็ต้องขออภัยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมา แกะเป็นซองนี้ก่อนละกันนะคะ ซองแรกนะคะมาจากร้าน อ่านไม่ออก นี่นะคะมาจากร้านนี้เลย ตามนี้นะคะกลัวอ่านชื่อร้านพี่เขาผิด ก็ส่งมาถึงเรานะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ อันนี้เราได้ตัดไปแล้วนะคะ ก็คือนี่เลย เราสั่งจากใน IG นะคะสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้บ้างค่ะ ก็จะเป็นซองพัสดุนะคะ งงไหม ฮะทำไมซองพัสดุเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นซองใส่พัสดุรุ่นใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่รุ่นใหม่มันก็มีมานานแล้วแหละ เป็นซองพัสดุที่แบบ เนื้อเนี่ยมันจะเหนียวนะ เดี๋ยวฉีกของเขาให้ดู นี่นะคะ ก็ที่เขาใส่มาก็เป็นแบบนี้ค่ะ มีเป็นสีๆด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อมันจะเหนียวเห็นปะเหนียวกว่าซองกระดาษทั่วไป แล้วก็แบบทนทานง่ายในการแพ็คนะคะ เราก็เลยซื้อมานะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งของเรานะคะ ถ้าของ เป็นแบบประมาณนี้เราจะใส่ซองให้นะคะ ก็เป็นซองสีสวยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้เลยนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็มีเป็นอ้ายหล่นสีม่วงนะคะ นี่เลยก็ซื้อมาแพ็คพัสดุนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูซองต่อไปกันเลยค่ะ ซองต่อไปนะคะ คือแบบกระดาษมันเปื่อยมาก มันเหมือนแบบโดนความชื้นแล้วแบบเปื่อยทั่วเลยคือจริงๆมันมีรูอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็เลยแหวกออกมามันก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งกันเลยค่ะ สั่งมาจากร้านนี่นะคะ Star Wishes dot Squishes Squishes เหรอ Squishes ใช่ไหมนี่นะคะ โลโก้น่ารักมุ้งมิ้ง ค่ะ ก็ส่งมาแบบลงทะเบียนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ชุบ เดี๋ยวเรามาดูเป็นของแถมกันก่อนเลยนะคะ อุ้ย ชึบ ของเยอะ คือมันเทไม่ได้นะ เพราะว่า ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็น ใบนี้นะคะ เป็นโน้ตนะคะ ซูมเพื่อมันให้มันโฟกัสง่ายนะคะ นี่นะคะ Thanks for patching เหรอ ขอบคุณที่มาอุดหนุนค่ะ ขอให้ชอบนะคะ ก็ @squishiness dot blah blah <laughs> อ่านไม่ออก นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นมาอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น ใบโปรโมทร้านนะคะ ตามนี้เลยนะคะ Instagram Line แล้วก็ YouTube ค่ะ ร้านจำหน่ายสกูชี่แท้ คุณภาพนำเข้าหลากหลายแบบ และยังมีของให้เลือกมากมาย ก็ลองไปดูกันได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งมากันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นนี่เลย Hello Kitty Donut นะคะ สั่งมาทั้งหมด 2 ชิ้นเลยนะคะ ก็จะมีเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็หายากแล้วนะคะ ปี 2015 นะคะ แลด้วย เป็นลายสีชมพูราดซอสนะคะ ก็เป็นแท็กมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ก็มีบาร์โค้ดนะคะ ลายเส้นนะคะ ปี 2015 นะคะ อันนี้จะนิ่มๆนะคะ ไม่ slow นะคะ รุ่นนี้ ชิ้นที่2นะคะ จะเป็นลายนี้ เป็นชมพูมี sprinkle นะคะ จริงๆมันเลือกลายมันคือจริงๆมันเหลือแค่2ลายนี้ไง เราก็เลยเอา2ชิ้นเลยนะคะ ว่าลายอื่นมัน เขามีแค่ลายนี้ <laughs> ง่ายๆ ก็จะเป็นแท็กเหมือนกันนะคะ ก็มีบาร์โค้ดลายเส้นนะคะ ปี 2015 ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบแถบกาวมันปิดไม่ได้อะเป็นมาตั้งแต่แกะแล้วนะคะ ค่ะ ก็เป็นสีชมพูราด sprinkle นะคะ อันนี้จะแข็งกว่าหน่อยนะ ตัวนี้จะแข็งกว่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็น่ารักชอบมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้มาแกะพัสดุประมาณนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย